ปั๊มเดมือลงไป
เอา
ก่อนบางไงครับโอ้โห
ขึ้นเบิ่งในไกลๆเลยบู๊ย
โอ้จนจนอยู่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ครับแลนที่จาก
โอ้ ย ไม่เอาโอ้ย อื
อืม
ม นี่ครับเอ้ยสดเลย
บานโบยเบิดเท่านั้นแล้ว คักมันตัวนี้แดงใจวายโอ้ยใหญ่ใหญ่หา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพบกับ บัดนี้พากินเที่ยวอีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้บ้าไม้เพิ่นได้อันนี้พี่น้องโอ้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เย็นเลยครับโอ้ย
โอ้ยเขาเต็มกอง
เยี่ยมไอ้เนี่ย
เขาเต็มกองครับ
มาเลยครับพี่น้องมา
เดี๋ยว
แสดงกันครับ
นี่
โอ้ยตับเพิ่น
เจ้าที่เจ้าทานเปิดก่อน
อ่อนซ่อนหลาย วันนี้ครับพี่น้องครับนั่งไกลนั่งไกลครับ จะได้ครับบัดนี้ครับวันนี้ครับ เอา
ยาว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 
โอ้ยจะแสบเอง
เบิ้ง
ประมาณเปิดฉากเลย
เห็นอาหารโปรดละ
มึงครับมึงพี่น้อง
ปั๊มเดมือลงไป
เอา
ก่อนบางไงครับโอ้โห
ขึ้นเบิ่งในไกลๆเลยบู๊ย
โอ้จนจนอยู่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ครับแลนที่จาก
โอ้ ย ไม่เอาโอ้ย อื
อืม
ม ใส่ครับมันพอดี
อืม
ยังก็ไอ้
คือฝาก
ยิงไฟพี่น้อง นี่ครับเอ้ยสดเลย อืม
อืม หวานไม่ใช่ ตัวนี้บ่ขมเลย หวาน นี่พริก
อืม อ่า
เขา
อืมครับ ฝีมือคือเอาเนาะประมาณเนาะ ขากไรขากไรพี่น้องเอ้ย อืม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 
อืมเนี่ย ถั่วผู้ครับ อืม ภาษาอย่างไรตัวพริก
อืม
สั่งด้วยความเผ็ด
หวานเพิ่นมีบีแท้พี่น้องขมดีๆ ขมมันหวาน เอา เราลืมแจงคนให้พี่น้องฟัง ตัวเราพี่มันยังไง
ห่วย เดี๋ยวที่หนึ่งทั้งไต่ <laughs> เริ่มเอาคลิปให้เบิ่งตัวละ
อืม
แบบห้า เอาเอาเอาห้าพอ
ที่นี่ข้างใต้บ่
แต่ที่สาม
อืม
ที่สามรวม
อืม
อันดับหนึ่งมันโดดเดียวเลย อันดับสามเป็นสิบ
อืม ประมาณพี่มือนี่สุดยอดเลย อยู่การก่อยพี่น้องเลย อืม
สุดยอด
อืม ปวด ทำเป็นง่ายเลยพี่น้องเลย จะบักสาใจไปเลย อืม
เกือบ
อืม
บ่อยากกับบ่บอกเลย
อืมทำแน่พี่น้องเลย ทำแน่เป็นไงไรไร แฟนครับบ้ามันครับ
เด้อครับพี่น้องไก่ไก่แปลมาเลยเนี่ย ทางเขาปั๊มน้ำมัน
แซ่บพักเนาะอุ้ย
เถียงหน้าหมองเก้า
ทดสอบลองพี่กันพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วบ่ได้มาหาเพิ่น
ติดงานหนัก
อืม ก็บัวยังนี่ประมาณ
ยา ยาท้องถิ่น
อืม เฮ้ย มักจะตับเจ้านี่แล้วดิ อืม นี่บอกว่าใช้งามบ่ ผมไม่ตายเลยพี่น้องเอ้ย อำลำเลย
เพชรกับเพชรแป้ตาย
อืม
นักเลงไตห่าน
อืม เปิดร้านลาบด้วยแนวนี้เด้อแซ่บแม่ง เดี๋ยวบ่ค่อยซื้อนะพี่น้องนะ ประมาณเพิ่น เพิ่นมีสูตรของเพิ่นครับการลาบ
ที่มือเขาจังเอาแบบฝัก
อืม
ฝักมันนุ่มแบบเหนียว
อืม
ถึงสูตรซอยห่าง ทีนี้ลาบสูตรซอยห่าง เป็นจากเสียงหล่นลงมาเนี่ย
ผมมีได้
ก็ไปตู่บ่
มาอีกแล้วว่าคนนี้ตุ
แม่นๆแล้ว
แก้เขาบ่
ไถ
ไปบ่ละบัด
อืมอันฝั่ง อันฝั่ง
ลงหันบ่
ฟังไหนหัวก่อน
อืมเอา โอ้ย
ไก่แล้วมัน
หาคุณหาตัวนี้ มันเป็นสีคุณสีอะไรพี่น้องเลย อืม อืม
ใบอ่อนเลย อืม มันทีนี้ไปใช้ มันหมดมันหมด
รับบ่
มันหมดหนามบ่
อืม
เหนื่อยแล้วนั่งหมดหนาม อืม
อืม เข้ามาเรื่องเลยพี่น้อง ไอ้บ้ามันเนาะ เดี๋ยวบ้ามันมันสิไปเบิ้งเฟื่องมันครับ นะ กูละคำหมดดี มาแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเมียมันสีดาครับ มึงเขาอัดเฟื่องก่อน มันไม่ได้นั่น มามา
เขา
แล้วกูเลย เรียมเด่นบ่
บ่
เอาเร็วพี่น้องนะ
หนึ่งสอง
สองสามเอ้ย
สาม
อืม
อืมอืมอืม ไอ้บ่
เอ็นมันเอ็นมัน ครับพี่น้องคลิปนี้ครับ
เอาทำอีกก่อน
ฝากน้องอัดเฟื่องครับพี่น้องก็จะเป็นเข้าอัดเฟื่องนะครับเนี่ยเขามาหอดเหรอเดี๋ยวจากนั้นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบัดนี้ไปกินเที่ยวนะพี่น้องนะ
แม่น
ทั้งเพจและของยูทูบนะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไปทำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ